สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Fortuner นะครับ หน้าแชมป์แล้วนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 VN Turbo นะครับ ปี 2013 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับน็อตไม่ขยับ เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับผม ตัวท็อปนะครับเบาะสไลด์ไฟฟ้านะครับ รถสวยเดิมทั้งคันนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สีสวยรอบคันนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับ รถเดิมนะครับผมฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ ภายในสวยๆเลยครับ เบาะสไลด์ไฟฟ้านะครับ เบาะสวยๆนะครับ ไม่มีรอยถลอกไม่มีแตกขาดนะครับ ภายในสวยมากครับคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์270,000นะครับผม เกียร์ออโต้ ภายในสวยๆเลย เบาะสวยนะครับผม ตัวนี้มีแอร์ราวแล้วนะครับ แอร์เย็นทั้งคันแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ รถพร้อมๆครับ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ เลขคานหน้านะครับ R อยู่ครบนะครับ ด้านฝาไม่เคยแกะนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม ฝาเดิมโตโยต้านะครับ ไม่มีไอไม่มีน้ำมันเครื่องกระเซ็นนะครับ เครื่องดีมาก เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถสมบูรณ์มากครับ พร้อมใช้งาน สวยๆเลยครับผม